ราคาถูก ปลอดภัย เติมไว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้าฮันเตอร์ขอแนะนำร้าน เอ ซี เค Game Top Up Center ครับ ร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเองมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Night Crow Genshin Impact อาร์ โอ วี พับจี อาร์ โอ เอ็กซ์ และเกมใหม่ๆ หรือว่าเกมอื่นๆ ที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นมีเกือบทุกเกมเลยนะครับ สามารถทักไปที่ทางเพจ เอ ซี เค Game Top Up Center ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องต้าฮันเตอร์กันด้วยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการบอทเกม Arch War นะครับวันนี้ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำนะฮะนี่แหละครับแอป ยู จี Phone เป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนคลาวด์บนมือถือนะฮะที่จะให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอทเกมเอาไว้ได้ตลอดเวลา โดยไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องทิ้งเอาไว้นะฮะตัวละครในเกมก็ยังบอทเอาไว้ให้ได้ตลอดเวลาเลยนะฮะซึ่งเหมาะมากๆเพราะเราจะได้ไม่ต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้ทำให้สิ้นเปลืองค่าไฟหรืออุปกรณ์เสื่อมสภาพไวกว่าที่ควรนะฮะ ยู จี Phone คือคำตอบตรงนี้เลย ราคาถูกมากๆนะครับเริ่มต้นเพียงวันละสิบ บาทเท่านั้นเอง โดยแพ็กเกจที่แนะนำนะฮะก็คือ จี วี ไอ พี ซึ่งราคาต่างกับแพ็กเกจเริ่มต้นแค่วันละ สอง บาทเท่านั้นนะฮะแต่ได้ประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นลื่นไหลขึ้นนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถสมัครใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะบ๊ายบาย
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผมพลดีโซโรและก็เกม Cabal Mobile นะครับวันนี้เอาความรู้เกี่ยวกับ Mercenary หรือว่าผู้ช่วยในการลงดันมาฝากนะครับผู้ช่วยในการลงดันที่ผมจะพูดถึงวันนี้ก็คือเป็นตัวสเกลแล้วก็ตัวเอเลนานะครับแต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเติมฟอสเจมในราคาที่ประหยัดกว่าเติมเองอย่างแน่นอนนะครับสามารถทักเจ๊หมวยสามแปดไปได้เลยนะครับไม่ว่าจะซื้อด้วยบัตร True Money Razer Gold หรือว่า อี เอ็กซ์ Cash นะครับถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนนะครับสามารถทักไปในลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือเมื่อคนไหนอยากจะซื้อ M ขาย M นะครับทั้งเซิร์ฟเวอร์ทอรัสแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ Libra สามารถทักเจหมวยไปได้เลยนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่อง Mercenary ต่อนะครับไอ้เจ้าตัวสเกลแล้วก็เอเลนาเนี่ยคืออะไรนะครับถ้าเพื่อนๆกดไปที่เมนูอ่า Pet and Mercenary ตรงนี้นะตรงนี้เพื่อนๆจะรู้ว่าตรงนี้มันจะมีเมนูทหารรับจ้างอยู่เนาะทหารรับจ้างจะแบ่งออกเป็นสี่หมวดนะครับคือเป็นข้อตกลงนะครับเป็น Trust นะครับเป็นพวก Discernment นะครับแล้วก็เป็น Transcendent นะครับจะเป็นสี่หมวดหมู่นะครับสำหรับ Mercenary พวกนี้เวลาเราลงดันเราสามารถกดเรียกใช้ได้สูงสุดถึงสองตัวนะครับแต่ทั้งสองตัวนั้นจะต้องอยู่คนละหมวดหมู่กันหมายความว่าถ้าอย่างเช่นผมเลือกสเกลที่อยู่หมวดหมู่ Transcendent นะครับผมสามารถเลือกตัวนึงที่อยู่หมวดหมู่ Trust ตรงนี้ได้นะครับหรืออันไหนก็ได้ที่ต่างกันนะครับในสี่หัวข้อนี้เนาะสามารถเรียกได้สองตัวนะครับทีนี้ Mercenary ที่ผมจะพูดถึงวันนี้ก็คือไอ้ตัวสเกลแล้วก็เอเลนาสองตัวนี้เลยนะครับทำไมผมต้องพูดถึงสองตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของไอ้ตัวสเกลแล้วก็เอเลนาใน เว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลไว้ละกันนะครับ นี่นะครับ Knowledge Mercenary System ระบบผู้ช่วยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนอยากจะเข้ามาอ่านในหัวข้อนี้หรือว่าในบล็อกนี้นะครับ สามารถอ่านได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ อันนี้จะเป็นบล็อกของคุณวัดนะครับ ก็คือแกทำไว้ให้นานแล้วแหละนะครับ เป็นบล็อกที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเกม Cabal นี่เยอะมากๆเลยนะครับ มีตั้งแต่ อี พี แรกๆจนถึง อี พี ล่าสุดเลยนะนะครับ เพื่อนคนไหนที่อยากจะอ่านนะครับ patch ล่วงหน้าสามารถเข้ามาอ่านได้เลยนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยมานะครับ ไอตัวสเกลแล้วก็เอเลนาคือตัวไหนทีนี้มาดูกันนะครับ เอเลนาคือตัวนี้ผู้หญิงสวยๆคนนี้นะครับ ใส่ชุดสีฟ้าสีมือตรงนี้นะ แล้วก็สเกลคือตัวนี้นะครับ ไอหัวทองๆตรงเนี้ยนะครับ ตอนเราเดิน quest เราอาจจะเห็นอาจจะเห็นแล้วนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ แล้วทีนี้ สอง ตัวนี้มันดียังไงตุ้นผมจะไม่พูดถึงนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะทราบข้อมูลเรื่อง Mercenary อื่นๆนะครับ สามารถเข้ามาอ่านได้เลย วันนี้ผมจะพูดถึงแค่ สอง ตัวนี้เท่านั้นนะครับ หาก่อนหาก่อน อ่านี่นะครับ Transcendent นะครับ ผู้ช่วย เอ็น พี ซี ที่ได้จากการเก็บแร่มา craft และอัปเกรดนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คืออันดับแรกอ่าเราต้อง craft มันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ craft เราต้องมีใบ Mercenary เนี่ย card piece เนี่ยสามสิบใบในการ craft นะ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นมาแล้วหรือว่าอาจจะเคย drop ในดันมาแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ Mercenary Card Piece นะครับ มี Lady Scale Elena แล้วก็อ่าไอไอซานตรงนี้ <laughs> ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้มาแล้วครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูในเกมอยู่นะ อันนี้ผมขออธิบายก่อนนะครับทำไมผมต้องพูดถึงไอ้สเกลแล้วก็เอเลนานะครับสเกลคือผู้ช่วยที่เพิ่มการโจมตีเมื่อใช้งาน Battle Mode สอง นั่นหมายความว่าถ้าเรากดใช้ตอนที่เราแปลงร่าง Battle Mode สองนะครับไอ้เจ้าตัวสเกลจะเพิ่มพลังโจมตีให้เรานะครับส่วนเอเลนาล่ะเอเลนาคือผู้ช่วยเพิ่มการโจมตีเมื่อใช้งาน Battle Mode สาม นั่นก็คือถ้าเราแปลง Battle Mode สาม เราจะใช้ตัวเอเลนานะครับสองตัวนี้จะความนิยมต่างกันสำหรับ Blader นะครับคนที่ลงดันเป็นประจำที่ไม่ลงแจเขียวไม่ลงอย่างอื่นนะที่ลงดันประจำอ่ะเราจะใช้ไอ้เจ้าสเกลเวลาเราลงดันทั่วไปนะครับส่วนเอเลนาเราจะใช้เมื่อไหร่เราจะใช้เมื่อเราลงแจเขียวที่เราลงไปฟาร์มเพราะว่าเวลาเราฟาร์มแจเขียวฟาร์มลงดันดีวายอย่างเงี้ยเราจะกด Battle Mode สามถูกต้องไหมครับเพื่อที่จะเคลียร์มอนเยอะๆเนาะแต่ว่า Battle Mode สองก็คือเราจะใช้ไอ้ตัวสเกลเป็นหลักเวลาเราลงดันทั่วไปจะใช้สเกลนะครับดังนั้นทุกๆอาชีพส่วนมากแล้วก็คงจะใช้เป็นเอเลนาเพราะว่าการแปลงร่างส่วนใหญ่นะครับส่วนมากเนี่ยเรานิยมแปลง Battle Mode สามมากกว่านะครับทีนี้นะครับมันเพิ่มพลังโจมตีเท่าไหร่อ่ะอันนี้เพื่อนๆก็จะสงสัยใช่ไหมแล้วก็การอัปเกรดกันที่ทำให้มันเก่งขึ้นเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเมื่อเรา craft เสร็จนะครับเราจะได้ผู้ช่วยนั้นมาแล้วเรากดใช้นะครับพอเรากดใช้มันจะได้เป็น rank หนึ่งเลเวลหนึ่งเห็นไหมนะครับแล้วทีนี้ไอ้ rank หนึ่งเลเวลหนึ่งเราสามารถอัปเกรดได้ถึงสิบเลเวลอัปเกรดถึงสิบเลเวลนะครับพอเลเวลเต็มแล้วปุ๊บอ่าถามว่ามันสุดไหมมันยังไม่สุดเพื่อนมันสามารถอัพเป็น rank สองได้นะครับ โดยการอัพจาก rank rank หนึ่งจากเวลหนึ่งถึงสิบนะจำนวน card piece นะครับตรงจำนวน card piece ที่เราที่เรา drop มาต้องใช้ทั้งสิ้นนะครับดูนะนี่รวมผมรวมดูแล้วหนึ่งร้อยสามสิบห้าใบในการอัพหนึ่ง rank นะครับพออัพหนึ่ง rank เราสามารถอัพ rank มันได้อัพ rank มันได้เราสามารถอัพได้เป็น rank สองด้วยนะครับ rank สอง rank สาม rank สี่สูงสุดอยู่ที่ rank สี่นะครับนั่นหมายความว่าเราจะใช้ Mercenary Card Piece ตรงนี้นะครับไอ้การ์ดตรงเนี้ยเราจะใช้ทั้งสิ้นห้าร้อยสี่สิบใบในการทำ Mercenary ตัวนี้ให้เลเวลตันนะครับถ้าเลเวลตัน rank ตันมันจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่เลยอันนี้จะเป็นในส่วนของอ่าอันนี้เป็น Lady นะ Lady กับไอตัวไอสารเราจะไม่พูดถึงเราจะพูดถึงแค่สกิลแล้วก็เอเลนาไอสองตัวนี้จะเพิ่ม Attack เท่ากันนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไอตัวสกิลจะเพิ่มใน Battle Mode สอง แล้วก็เอเลนาจะเพิ่มใน Battle Mode สามนะครับเราดูนะครับตรงนี้ rank หนึ่ง rank สอง rank สาม rank สี่นะ rank หนึ่งนี่นะครับเลเวลหนึ่งจะเพิ่ม Attack สิบนี่เห็นไหม Attack สิบ Attack Rate สิบนะครับถ้า rank อ่าเลเวลสองก็เพิ่มมาเพิ่มมาจนถึงเลเวลสิบ rank หนึ่งนี่นะสุดที่ rank หนึ่งนะครับก็ให้ Attack มาที่สิบเก้าหน่วยแล้วก็อ่า Attack Rate ยี่สิบแปดหน่วยนะครับทีนี้เรามาดู rank ตันกันบ้างสมมติว่าเราทำจนตันเลยทำจนตันเลยนะครับดูนะนี่สิคือสิ่งที่เราได้นะครับ Attack จะได้มาหกสิบหน่วยนะครับ Attack Rate หนึ่งร้อยหน่วย Crit Damage แปดเปอร์เซ็นต์ เออ Amp อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อน เอ ซี ซี หรือ Accuracy เนี่ยหรือความแม่นยำในการโจมตีเนี่ยแปดสิบหน่วยนะครับแล้วก็ Penetration หรือค่าเจาะเกราะอีกสิบหน่วยอันนี้คือกรณีที่เราอัพจน rank เต็มนะครับ rank สี่แล้วก็เลเวลสิบนะแต่ว่ากว่าที่เราจะอัพไปถึง rank สี่เลเวลสิบนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายอันนี้บอกเลยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับการที่เราจะอัพ rank หนึ่งไป rank สองอ่า rank หนึ่งจะถึงเลเวลสิบใช่ไหมเราต้องใช้ไอเทมที่เรียกว่า Training Stone Training Stone นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูหมดเลยไอ้พวกเนี้ยนะครับจะทำให้ดูด้วยแต่ว่าผมผมคงไม่ได้อัพ rank เพราะว่าค่าอัพมันแพงนะครับนี่นะสิบเม็ดในราคา หนึ่งร้อย เอ็ม แล้วตกเม็ดละสิบล้านนะครับโดยการอัพ rank หนึ่งไป rank สองใช้ยี่สิบเม็ดสิบเม็ดร้อยล้านเพื่อนยี่สิบเม็ดสองร้อยล้านในการอัพ rank หนึ่งไป rank สองใช้สองร้อยล้าน <laughs> rank สองไป rank สามใช้ห้าร้อยล้านเออแล้วก็ rank สามไป rank สี่ใช้อีกแปดร้อยล้านนั่นหมายความว่าเราจะอัพ rank หนึ่งไปถึง rank สี่เนี่ยรวมแล้วเราต้องใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน <laughs> คือแบบคือแพงมากนอกจากไอ้การ์ดที่เราจะต้องใช้ห้าร้อยสี่สิบแผ่นเราต้องใช้เงินอีก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านในการอัพนะครับก็กว่าจะอัพเสร็จก็คงจะอีกนานอีกนานนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยละกันอันดับแรกนะครับก็จะ craft ให้ดูนะครับอยู่หมวดนี้นะ craft ให้ดูนะครับตรงเอเลนาเนี่ยผมยังไม่ได้ทำแต่ว่าไอ้ตัวสเกลเนี่ยผมทำไปแล้วเห็นไหมอยู่ rank หนึ่งเลเวลสิบนะครับผมสามารถอัพเป็น rank สองได้แล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้อัพเพราะว่าค่าอัพเนี่ยสองร้อยล้านอย่างที่บอกนะครับทีนี้เรามาดูเอเลนากันนะครับการที่เราจะ craft คือเราต้องกดไปที่การจัดการตรงนี้แล้วก็กดกด craft นะครับแต่ว่าเราจะต้องมีไอ้ Mercenary Card Piece ก่อนนะ ซึ่งผมมีอยู่แล้วนี่นะครับ Mercenary Card Piece Elena Elena นะครับ ก็ อย่างที่บอกเราก็ craft มา เดี๋ยว craft ให้ดูนะครับ craft กด craft ไปปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ พอ craft เสร็จแล้วทีนี้เราจะได้มันจะโผล่เข้ามาในช่องเก็บของเรา นี่มาแล้วนะครับการ์ดเอเลนา เราก็กดใช้ ปึ๊บ พอกดใช้แล้วปึ๊บมันจะมาโผล่ในช่องนี้นี่โผล่ในช่องนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถอัพได้นะก็กดไปที่การจัดการเหมือนเดิมนะครับ ไปที่คำว่าอัปเกรดทีนี้ เมื่อกี้มันจะมาหน้าอัปเกรดมาหน้า rank ไม่ได้ ตอนนี้เราเราไปหน้า rank ก็คือมันจะอัพ rank ยังไม่ได้นะ เพราะว่าเราต้องเลเวลสิบก่อนนะครับ มันยังไม่มันยังไม่พอนะครับ เราต้องอัปเกรดตัวนี้ก่อน แล้วก็ ทำเหมือนเดิมนะ ไม่ใช่ทำเหมือนเดิมดิเออ เราต้องอัพอัปเกรดเลเวลมันทีนี้นะครับ ตอนนี้ อ่าดูนะ ไอเนี้ยอย่างที่ตังอย่างที่ตารางบอกนะ ก็คือเลเวลเลเวลหนึ่ง rank หนึ่งจะเพิ่ม Attack สิบ แล้วก็ Attack Rate สิบ นะครับ ถ้าเราอยากได้เพิ่มอยากได้มาพลังโจมตีเพิ่มเราก็ต้อง อัปเกรดขึ้นไปนะครับ ผมก็จะอัปเกรดไป โดยการอัปเกรดครั้งแรกเห็นไหมใช้ Mercenary Card Piece ห้าอันนะครับกลายเป็นเลเวลสองแล้ว อัพอีกนะครับ อัพไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะอัพอัพจนอันนี้เลย อัพจนเลเวลสิบเลยนะครับ เพราะว่าการ์ดผมซื้อไปเยอะอยู่ เสร็จแล้ว คือใครอยากดูว่ามันเพิ่มอะไรบ้างนะ เลเวลไหนอ่ะ ให้ไปดูที่เว็บไซต์นะครับ ผมแปะไว้ให้แล้วนะครับ ดูที่บล็อกนะ ไม่แปะแล้ว เก้าเวลสิบอ่าโอเคนะครับ พอถึงเวลสิบเราจะกดอัปเกรดต่อไม่ได้แล้วนะครับ มันมันกดไม่ได้ มันกดอัปเกรดไม่ได้ มันเวลสิบแล้ว อ้าว <laughs> โอเค เมื่อกี้มันจะเก้าอยู่นะครับ กดอัพสิบไม่ได้ ทีนี้มันจะต้อง ทำการอัพ rank มันนะครับ เนี่ยเราสามารถอัพได้โดย สิ่งที่เราต้องใช้คือ training stone training stone ยี่สิบ เม็ด ยี่สิบ เม็ดนะครับ แต่ผมยังไม่มี ทีนี้ไอ้ training stone หาจากไหน เราสามารถหาได้จากเมืองพลักนะครับ ที่เมืองพลัก นี่เลย อยู่ตรง grocer นะครับ เลื่อนลงมา นี่ training stone ก็คือ สิบ เม็ดร้อยล้าน การที่เราจะอัพเป็น rank สองที่ผมบอกนะ ต้องใช้ ยี่สิบ เม็ด คือต้องมีเงิน สองร้อย ล้านนะครับ วันนี้คือผมคงไม่ได้อัพให้ดูนะครับ แค่มาทำให้ดูเฉยว่า การที่เราจะได้มันมานะครับ แล้วก็มันเพิ่มอะไรบ้างสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยและยังไม่รู้นะ นี่นะครับ อันนี้ข้อมูลสำหรับ Mercenary Mercenary นะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับความรู้เรื่อง Mercenary นะครับไอ้เจ้าตัวเอเลนาแล้วก็เจ้าตัวสเกลนะ ก็คิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนที่เข้ามาดูนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย